สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการไฮไลท์ข้อมูลที่มันซ้ำกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล keyword เนาะ เดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆให้ดูก่อนสมมุติเรามี 1 2 3 4 แล้วก็ 1 อย่างนี้นะครับ เราจะไฮไลท์ตัวที่มันซ้ำกันนะครับ หรือจะไฮไลท์ตัวที่ไม่ซ้ำก็ได้นะครับ วิธีใช้ทำไง เราก็ คลุมดำเขาเรียกว่าเลือกเนาะ เลือก ส่วนของข้อมูลที่เราอยากจะ จัดการมันนะครับเนี่ยจัดการให้มันดูง่ายๆหน่อยหนึ่ง คลุมเลือกข้อมูลที่เราต้องการแล้วก็อยู่ตรงหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ จัดการรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น จัดการรูปแบบตามเงื่อนไข <laughs> ไม่น่าเล่นเลยมุก อ่ะตามนี้นะครับ หน้าแรกเนาะเข้ามาจัดการรูปแบบตามเงื่อนไข ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ดูรูปเอานะครับเป็นรูปตาราง ขาว แดงน้ำเงิน นี่นะครับ กดไปหนึ่งที แล้วก็เข้ามาตรงอันแรกนี้นะครับ กดของเซลล์นะครับ เลือกลงมาข้างล่างนะครับ ค่าที่ซ้ำกันนะครับ กดเข้าไปหนึ่งที เห็นไหมครับ ค่าที่ซ้ำกันมันก็จะเป็นสีแดง กรณีเราอยากไฮไลท์นะครับ เช่นเราพิมพ์รายชื่อคนเยอะๆเยอะๆแล้วเราอยากจะดูว่า ไอ้คนไหนมันซ้ำบ้าง เราก็เลือกข้อความแล้วก็มา ดูว่าอันไหนมันซ้ำ อันนี้เป็นค่าที่ซ้ำนะครับ มันสามารถเลือกดูค่าที่ไม่ซ้ำได้ด้วยนะครับ นี่ค่าที่ไม่ซ้ำนะครับ ส่วนมากเราก็จะค่าที่ซ้ำนี่แหละ เราก็จะไฮไลท์ไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น จะเอาสีอะไรก็ได้นะครับ นี่เส้นขอบ ข้อความหรือว่าจะกำหนดเองก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสี เราจะไฮไลท์ไว้อย่างนี้นะครับ นี่ แค่นี้ครับตกลงเราก็จะได้ มาตัวที่มันซ้ำกันนะครับ กรณีที่เราไม่อยากจะลบเนาะ คลิปก่อนหน้าเป็นการลบตัวที่ซ้ำออกให้มันเหลือเลข1ตัวเดียวเนาะ ถ้าใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูใน playlist นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพ แล้วนี่ คือการใช้งานจริงนะครับ ผมจะลอง mark ทั้งคอลัมน์แบบนี้ แล้วก็เข้ามาใช้งานมันจะได้ไหม mark แล้วก็เลือกมานะครับ หน้าแรก จัดรูปแบบตามเงื่อนไขดูรูปตารางเอานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาค่าที่ซ้ำ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับ ตัวที่ซ้ำกัน คือ ตัวที่มีค่ามันซ้ำกันก็จะขึ้นเป็นสีแดงเนาะ ตัวที่มันค่าไม่ซ้ำกันก็จะนี่เป็นพวกที่ไม่มีอะไรซ้ำกัน เราก็เลือกค่าที่ซ้ำกันอย่างนี้นะครับ กดตกลงไปก็มาดูนะครับ ค่าซ้ำกันเยอะแยะเลยนะครับ แล้ว step ต่อมาทำยังไง เราจะกรองดูเฉพาะไอ้ที่ซ้ำกับไอ้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ ให้มันมาเรียงกันอ่ะ ไม่ใช่ว่า ขาดกระท่อนกระแท่นแบบนี้นะครับ สมมุติเรายังไม่มี header เนาะเราก็แทรกตารางแทรกแถวขึ้นมา1แถวนะครับ แทรก แถลกนะครับแถลก แล้วก็ตั้งชื่อตารางว่า หัวตารางเอา มาให้ไอ้นี่ด้วย นี่ยังไงครับ เทคนิควิชาก๊อปขั้นสูงนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากที่มันมีปุ่มบวกเงี้ยแล้วก็วางไปมันก็จะเป็นการ คัดลอกนะครับ <laughs> สายเซียนก๊อปเซียนก๊อปหัวตารางแบบนี้นะ แล้วทำยังไง สมมุติหัวตารางเนาะเราอยากจะกรองดูว่า ดูเฉพาะไอ้ที่ซ้ำไอ้ที่ไม่ซ้ำอย่างเงี้ยเราก็ได้นะครับ เลือกไปตรงหัวตารางนะครับ ตรงด้านบนไอ้พวกนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก กรองนะครับไอ้รูปกรวยนี้นะครับ เลือกมาตรงตัวกรองนะครับ มันก็จะมีลูกศรขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือกดูนะครับ กรองตามสีนะครับ เราอยากดูสีไหน สีชมพู สีชมพูก็ขึ้นมาเฉพาะสีชมพูนะครับ เราอยากจะดูเฉพาะสีแดง เดี๋ยวมันขึ้นมาไหมนะ อัตโนมัติ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ กรอง สีแดง กรองดูเฉพาะสีแดง ดูทั้งหมด แล้วดูเฉพาะ อันนี้นะ ดูเฉพาะที่ไม่เติมอ๋อมีสีขาวด้วย ก็ว่าอยู่ นี่ดูเฉพาะแบบนี้ก็ได้นะครับ กรณีที่เราอยากจะรู้อะไรเราก็เลื่อนได้ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เข้ามาเลือกหัวตารางแล้วก็ไป ตัวกรองนะครับ อ้าวเดี๋ยว มันใช้ซ้ำกันไม่ได้เหรอ นี่นะครับมาต้องมาแบบนี้นะครับ จะมีลูกศรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดูเฉพาะไอ้สีที่เติม นะสีที่แดงก็คือที่มันซ้ำเนาะ ต่อไปเราก็ ดูสี ที่ไม่เติม นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็ เอาไปใช้งานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ กรณีมีข้อมูลเยอะๆเราก็สามารถหาได้นะครับ ส่วน นะเอาออก เอาตัวกรองออกทำไงคลิกมาตรงนี้แล้วก็เอาตัวกรองออกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เสริมจากคลิปที่แล้วนะครับ เอา ตัวที่ซ้ำกันออกทำไง คุมมาแล้วก็มาตรงข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลที่ซ้ำกันออกนะครับ ปึ๊บ จาก1มี4ตัวก็จะเหลือ1 3 1ตัวเดียว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่จริงคลิกหัวตารางนี้แล้วก็เลือกได้เลยนะ ตึ๊บ จึ๊บ ตอนนี้ก็จะไม่มี ข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับ ดูซ้ำกัน หรือว่าเราจะลบออกก็ทำได้หมดนะครับ บางทีก็ยังไม่รู้เนาะ นะครับผมก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ พอดีผมก็ทำไอ้นี่อยู่ผมก็เลยได้ใช้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ